สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ คุณตาพริกสิ่งแห้ง โอ้ โอ้ยเนาะ อย่าสิ่งหลายอย่าสิ่งหลาย อย่าสิ่งหลายเด้อ ไปหาแม่หางดีได้นี่ สิไปบ่ฮอดแม่หางดี อย่าสิ่งหลายสิไปบ่ฮอดแม่หางดี เบาเบาเบา รถกะสิพังพ่อรถเนาะ เออรถคันนั้นมาบ่ได้เข็นหญ้าก็เอาคันนี้มาเข็นหญ้าไปให้แม่หางดีพร้อม สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พุ่น ฟ้ามืดฟ้ามัวอยู่พุ่น เดี๋ยวก็จะเอาแม่หางดีเขามาโฮมแล้ว ฟ้าเหล่แห้ง ทางไปหาแม่หางดี ตาขับรถสิ่งแห้ง อย่าสิ่งอย่าสิ่ง โอ้ เอาหญ้าลงไว้สิ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ตกอันนี้สิขาหักเด้อนี่ขาตกปองนี่ นี่ ตามันจะเอาหญ้าลงไว้ หญ้าไปไว้ เดี๋ยวก็จะเอาแม่หางดีมา ตรวจจาดดีขนาดเลยพ่อใหญ่พริก ฝ้าวแห้ง ลูกสาวเพิ่น สิท่า ลูกสาวเพิ่นสิท่าเพิ่นก็ฟ้าว เออ เอาหญ้าอยู่พุ่นมาอีก เตรียมตัวเตรียมหญ้าไว้รอลูกสาวเพิ่น มาบัดนี้มา
ว่าเป็นสีเหล่
ฟ้าเป็นสีเหล่ๆฝนสิตกบ่
ฝนดอกแค่ย้ำคำคำ
ฝนสิตกบ่
เมื่อน เดี๋ยวผมดำดีเลย
น้ำปื้อ เดี๋ยวเข้าไปหาแม่หางดีกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเพิ่นโค้งลีลาคักรถสิบล้อเพิ่นได้นี่ ว่าแม่นรถธรรมดาได้นี่ สิบล้อพ่วง สิบล้อพ่วงแต่ว่าห้างก็ห้างมีตั้งแต่ปอง <laughs> อ่ามาเห็นแล้วแม่หางดี แม่หางดี สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ โอ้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  อืม อืม เตรียมตัวเตรียมตัว เออ กินน้ำก่อน กินน้ำแล้วจังเอาของขึ้น สิผ้า ไปอยู่โฮมมื้อนี้ ย่านฝนตก อย่างออย่างอ โอ้ กินน้ำกินน้ำ
กลับมาครับมาเนี่ย
กลับมายามใด
โอ้ยมาเอาหยานี่ดิ
เอา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ได้อยู่
เออ
พูดเสียงฟัง
โอ้เสียงฟ้าห้องแลนพุ่นแลนพี่ <laughs>
ว่าห้องต้องกังวาน คิดฮอดบ้าน ตาม
เฮ้หางดีหัวขวนอีพอแล้ว สิสมัครน้ำแล้วเด้นี่ เนาะ อย่าสมัครน้ำอย่าสมัครน้ำเด้อ กินให้อิ่มกินให้อิ่ม อืม เอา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 กิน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  กินผุนเอาออกแล้วเจ้าโอ้เอาเข่าขึ้นอีกแล้ว เอา อาบน้ำอาบน้ำ โอ้ย โอ้ยแม่นแม่คือลูกลูกคือแม่แท้น้อย่านน้ำนี่น้อย่านน้ำอยู่บ่ บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านน้ำ อาบน้ำก่อน อาบน้ำอาบน้ำ เออในได้ถูพุ่น ลำไส้สิได้ขยับขยายสิบ่ต้องสิบ่ต้องได้อืด แม่นต้องปล่อยลมต้องอัน ถูแล้วก็ให้ลมออก ให้ลมออกก่อนเนาะ ถูแล้วให้ลมออกก่อน เอาถูลูกถู ถูให้ลมออก ลำไส้ขยับ เออให้รีดใส่ออกให้ลมลมให้ลมออกจากไส้ สิว่าต้องต้องอืดเนาะถู ถูกกไม้พร้อม โอ้ย เอาพ่อกับพ่อ ไป มือ มือน้ำ อย่างเร็วเลยปะปั๊บปั๊บปั๊บโพน ถูถู เออถูออกถูออกให้ลมออกขยับขยายลำไส้ออกเด้อ ห้ามห้ามห้าม ห้าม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 ไม่ แซ่บ อาหารอรสโอชา มาแล้วเพิ่นว่ารส อันโอชามาแล้วเพิ่นว่า ก็ ขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เขามาเป็นกำลังใจ เขามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ อ่า เห็นบ่เห็นบ่ อย่าลืมกดติดตามด้วยค่ะเด้อคุณแม่ เพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ เตรียมตัวแล้วคุณตา เตรียมตัวสิพาแม่หางดีไปบ้าน ไปอาศัยอยู่น้ำมันฝากไว้กับเต่าพ่อใหญ่ บัตรเนาะหลวงพ่อบัตรพ่อใหญ่บัตร <laughs> เอามาถูมาถู ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้สวัสดีค่ะ